ขอแสดงความยินดีกับเรื่องเจ้าฟ้าสำหรับการซ่อมแซมตำราเทพเจ้าสงครามและได้รับเวทมนต์ระดับสูงนิ้วหวังชวนหมายเหตุคุณต้องฝึกฝนเพื่อประสบความสำเร็จ
ทักษะเวทมนต์ระดับสูงนั้นดีมากแต่เงื่อนไขการฝึกฝนของมันนั้นค่อนข้างยากมาก นอกจากนี้ข้ายังมีผ้ายันแห่งสงครามดาบซึ่งบอกได้ว่ามันสามารถเพิ่มวิธีการเอาชีวิตรอดของข้าได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นกำไรที่ใหญ่ที่สุดของการเดินทางในครั้งนี้คือกระดองเต่าของผู้เฒ่าเต่า ออร่าของผู้เฒ่าเต่าที่อยู่บนกระดองเต่านี้ไม่เพียงแต่ขับไล่สัตว์อสูรที่อยู่ใกล้ๆเท่านั้นแต่ยังช่วยข้าป้องกันการโจมตีของจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ด้วย เป็นกลิ่นอายที่คุ้นเคยมาก ดูเหมือนว่าจะเป็นลมหายใจของเจ้าเต่าสารเลวตัวนั้นเจ้าสารเลวนั่นเดิมทีทำให้ราชาผู้นี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายปีก่อนที่จะฟื้นพลังแค้นนี้ข้าจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน เจ้ามนุษย์จงยืนหยัดขึ้นเพื่อราชาผู้นี้ หือช่างเป็นลมหายใจที่มีพลังไม่เบาไปกว่าราชาพยัคฆ์ทองคำราชางูตัวนี้ตามข้ามาทำไม เจ้ามนุษย์มีกลิ่นลมหายใจของเจ้าเต่าในตัวเจ้าจริงๆดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นชายชราคนนั้น ท่านเข้าใจผิดแล้วจริงๆข้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้เฒ่าเต่าเลยว่าจริงๆเขาไม่ได้บอกข้าว่ามีศัตรูอยู่ที่นี่ข้าถูกหลอกแล้ว เจ้าต้องการที่จะโกหกข้าอีกใช่ไหมข้าได้กลิ่นลมหายใจของผู้เฒ่าเต่ามาจากระยะไกลบนตัวของเจ้าตราบใดที่ใครเกี่ยวข้องกับผู้เฒ่าเต่าตัวนั้นราชาผู้นี้จะฆ่าพวกมันให้หมด ข้าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลย โลกกระดองเต่า ก็พูดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรตาแก่นั่นมอบกระดองเต่าให้แก่เจ้าความสัมพันธ์ของเจ้าคงจะไม่ตื้นเขินอย่างแน่นอนวันนี้เจ้าจะต้องตาย เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าจริงๆงั้นเหรอ งั้นก็มาสู้กัน มุดปวกอย่างเจ้าราชาผู้นี้จะกลืนกินเจ้าทั้งเป็น งูกลืนตะวันจันทรา คิดที่จะกลืนข้าเจ้ายังมีคุณสมบัติไม่เพียงพอหอกจิตสังหารข้าได้รวบรวมพลังแห่งการสังหารมานับหมื่นแล้วเพื่อใช้กับงูพิษตัวนี้เพื่อทดสอบพลังของมัน พระราชวังมังกรหลงคุณ
เจ้าฟังเจ้าจะมาหาข้าไหม เหอช่างเป็นพลังที่ส่งพลังมากมีใครบางคนกำลังต่อสู้กันอยู่ไกลๆหนึ่งในนั้นควรจะเป็นราชาปีศาจอสูรลำดับที่หกในบรรดาราชาปีศาจทั้งสิบแห่งตระกูลเป่ยหมิงและอีกคนดูเหมือนจะเป็นมนุษย์ เป็นไปได้ไหมว่าจะเป็นเจ้าฟังที่กำลังตามหาข้า
เจ้ารู้สึกถึงการต่อสู้หรือไม่ ผู้หญิงคนนี้ควรคู่กับสายเลือดของตระกูลแม่มดโบราณและเธอมีความสามารถในการรับรู้พลังในช่วงสุดท้ายของเทพเจ้าแห่งสงครามหากมรดกของตระกูลแม่มดโบราณสามารถปลุกให้ตื่นได้ชายชราผู้นี้สามารถใช้เธอเพื่อทะลวงไปสู่ระดับที่สูงขึ้น
ลูกศิษย์ชี้ถงคารวะท่านอาจารย์ สาวกผู้นี้รู้สึกได้ว่ามีชายที่แข็งแกร่งกำลังต่อสู้กันอยู่ไกลๆ
ตอนนี้เจ้ากำลังทะลวงผ่านขอบเขตการต่อสู้เจ้าจะต้องมีสมาธิและไม่วอกแวกต่อสิ่งเหล่านี้เจ้ารีบๆกลับไปฝึกฝนต่อได้แล้ว
ศิษย์เข้าใจแล้ว มนุษย์คนนั้นคือเจ้าฟังใช่หรือไม่
ดูเหมือนว่าเพียงแค่ปล่อยให้เจ้าฟางช่วยชีถงและทำให้ความปรารถนาของเธอเท่านั้นที่จะทำให้เธอสงบลงและฝึกฝนได้แต่ชีถงไม่สามารถออกจากที่แห่งนี้ได้ชายชราผู้นี้ควรไปที่นั่นด้วยตัวเอง